เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 11 มีนาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกัน เลื่อนอีกครั้งเจลีกเตรียมขยายเวลาพักกำหนดไปเตะต้นเดือนเมษายน จากภัยไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ที่ยังระบาดอยู่ในขณะนี้ทำให้ทางสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นตัดสินใจขยายเวลาการเบรกของลีกออกไปอีกนะฮะจากเดิมจะมีกำหนดกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วง 15 มีนาคมและจะขยายออกไปจนถึงสิ้นเดือนแทนแล้ว โดยมิสเตอร์มิตสึรุ มุระอิประธานเจลีกได้ออกมาให้สัมภาษณ์ที่สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นนะฮะหรือว่า JFA House ในวันจันทร์ที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมร่วมกับสโมสรสมาชิก โดยประธานเจลีกได้กล่าวมาว่าจากการประชุมร่วมกับสโมสรต่างๆได้บทสรุปมาว่าการเลื่อนการแข่งขันทั้งเจลีกและฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆที่กำหนดเอาไว้จากเดิมถึงวันที่ 15 มีนาคมจะถูกขยายออกไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ซึ่งเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่สามารถกลับไปแข่งขันกันต่อได้ในเดือนเมษายนนี้โดยเบื้องต้นกำหนดเอาไว้ว่าจะเล่นกันต่อในวันศุกร์ที่ 3 เมษายนต่อไป อย่างไรก็ตามนะฮะเราจะนำข้อสรุปในการประชุมครั้งนี้ไปหารือในการประชุมเพื่อตัดสินใจอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 มีนาคมในการประชุมคณะกรรมการการบริหารเจลีกและการประชุมร่วมกับฝ่ายต่างๆต่อไป เป็นว่างานนี้นะผมเจลีกมีโอกาสจะเลื่อนไปเหมือนไทยนะฮะ 45 วันไหมก็ไม่รู้หรือว่าสิ้นเดือนนี้ 15 วันไหมก็ไม่รู้นะครับต้องรอลุ้นกันอีกทีนะฮะเพราะว่าเขาจะประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 มีนาที่จะถึงนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ 5 ดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดในไทยลีก 2020 โดยการแข่งขันไทยลีก 2020 ผ่านมาแล้ว 4 นัดซึ่งปีนี้มีนักเตะดาวรุ่งหลายคนนะฮะที่ทำผลงานได้ดีจนถูกพูดถึงเป็นจำนวนมาก แต่ในบรรดาดาวรุ่งทั้งหมดที่มีอยู่ 5 คนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สุดพวกเขาเป็นใครกันบ้างนั้นมาดูกันได้เลยครับ เริ่มจากคนที่ 1 ณัฐวุฒิสุขสมกองหน้าวัย 22 ปีคนนี้ของทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดรายนี้ได้รับโอกาสการลงเล่นเต็ม 4 นัดให้กับทีมแข้งเทพและเจ้าตัวยังยิงประตูได้อีก 1 ลูกอีกด้วยซึ่งผลงานของณัฐวุฒิสุขสมในฤดูกาลนี้ได้รับคำชมอย่างมากมายจากมาโน่โพคิงเฮดโค้ชใหญ่แถมแฟนบอลทรูแบงค็อกก็ยังชื่นชมความขยันของดาวรุ่งรายนี้ซึ่งหากเจ้าตัวยังรักษามาตรฐานการเล่นที่ดีต่อไปก็น่าจะได้รับโอกาสการลงสนามไปแบบยาวๆกันเลยทีเดียว ข้อที่ 2 วัฒนากร สวัสดิ์ละคร แบ็กซ้ายวัย 21 ปีคนนี้ของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะได้โอกาสจากอเล็กซานเดร์กาม่าให้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องโดยปีนี้เขาลงสนามไปทั้งหมดครบ 4 นัดและทำผลงานทางฝั่งซ้ายให้กับทีมได้ดี โดยวัฒนากรสวัสดิ์ละครนั้นแข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุกเขามีความฟิตและก็ขยันวิ่งมากๆเลยซึ่งหากเขาพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องก็มีโอกาสจะเติบโตตามรุ่นพี่อย่างธีราทรบุญมาทันได้อย่างแน่นอน คนที่ 3 เพชรรัตน์โสติปาระ กองหลังสารพัดประโยชน์นะฮะวัย 22 ปีคนนี้ของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในปีนี้ เขาเล่นในทั้งแบ็คขวา เซนเตอร์ฮาล์ฟและมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งจากความสารพัดนี่เองทำให้เขาได้รับโอกาสจากอเล็กซานเดร์กามาให้ลงเล่นไปถึง 4 นัด โดยจุดเด่นของเพชรรัตน์โชติปาระนะฮะคือความขยัน และการเติมเกมบุกที่มันสุดยอด แต่เขาอาจจะต้องพัฒนาเกมรับอีกนิดหน่อย แต่เชื่อกันว่าหากเขาได้รับโอกาสการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะทำให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาคนที่ 4 กนกพล ปุบผาคม กองกลางวัย 20 ปีของทีมโปลิศเทโร FC ทำผลงานได้ดีมากๆเลยในปีนี้ เขาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับทีมมังกรโร่เงิน ในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับ ทั้งการแย่งบอล สกัดบอล จ่ายบอล และคุมเกม เขาทำได้อย่างดีเยี่ยมในวัยเพียงแค่ 20 ปี จนตอนนี้กนกพล ปุบผาคม คือนักเตะคนสำคัญของทีมโปลิศเทโร FC ไปแล้ว และยังได้ลงเล่นครบทั้ง 4 นัดแรกให้กับทีมอีกด้วยนะฮะ และคนสุดท้ายคนที่ 5 ทิตาวีอักษรศรีแบ็คขวาวัย 22 ปีของทีมโปลิศเทโร FC สร้างชื่อให้กับเป็นที่รู้จักของแฟนบอลจากศึก U23 ชิงแชมป์เอเชีย เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทั้งที่เขายังไม่เคยลงเล่นในไทยลีกมาก่อน แต่เมื่อเขาได้สัมผัสกับไทยลีกเป็นครั้งแรกในปีนี้ เขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันที เขาแข็งแกร่งมากๆในตำแหน่งแบ็คขวา และยากที่แนวรับคนไหนจะผ่านเข้าไปได้ จนเชื่อว่าในอนาคตปาแปงทิตาวีอักษรศรีก็น่าจะขยับขึ้นเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยได้ในอนาคตอันใกล้นี้ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึง 5 ดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดในไทยลีก 2020 ในปีนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นอย่างที่พูดกันไหม หรืออะไรยังไงนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที เรามาดูข่าวต่อมากัน จอมทัพเมืองทองแพงสุดในย่านอาเซียน โดยอาเซียนฟุตบอลนับเผยมูลค่าทางการตลาดของนักเตะต่างชาติในลีกอาเซียน โดยอ้างอิงจากข้อมูลจาก transfermarkt.com เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในตลาดซื้อขายของนักเตะระดับโลก ปรากฏว่านักเตะต่างชาติที่มูลค่าทางการตลาดมากที่สุดในอาเซียนนั้นได้แก่ซาดอร์ มีซาเยฟ กองกลางทีมชาติอุซเบกิสถานของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด โดยที่ประมาณ 17 ล้านบาท หรือประมาณ 1.5 ล้านเหรียญนั่นเองครับ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นของแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสจากการท่าเรือ FC อยู่ที่ประมาณ 31.4 ล้านบาท หรือ 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของแบรนเนอร์ มารอส จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดอยู่ที่ประมาณ 27 ล้านบาท สำหรับนักเตะต่างชาติในไทยลีกรายอื่นที่ติดโผเข้ามาประกอบไปด้วย จองแจยองนักเตะใหม่ชาวเกาหลีใต้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีมูลค่าเท่ากับเดียโก้หรือซานโตของยะโฮดารุนตัสซิมอยู่ที่ประมาณ 25.1 ล้านบาท หลังจากย้ายจากปราสาทสายฟ้าไปด้วยราคาเกิน 50 ล้านบาท เมื่อปี 2019 นั่นเองครับ และก็ยังมีวันเดอร์บรุยเพลย์เมเกอร์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดและก็เปโดจูเนียร์หัวหอกของสมุทรปราการซิตี้ประมาณ 23.5 ล้านบาท หรือประมาณ 0.75 ล้านเหรียญแบรนโดคูเอสตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็ดราแกนบอสโควิดจากชลบุรี FC ประมาณ 22 ล้านบาทนะฮะ โอ้โห งานนี้นะผมค่าตัวกระจุยกระจาย ราคาพุ่งกันขี้แตกเลยครับ งานนี้ ถือว่าไทยลีกเรานะไม่ธรรมดาจริงนะฮะมีเงินซื้อและก็มีเงินจ้างขนาดนี้ถือว่าเงินสะพัดกันเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชลบุรีบอกเบรกโควิด -19 ทำเครื่องสะดุดเลย โดยตามที่บริษัทไทยลีกจำกัดมีมติให้เลื่อนการแข่งขันฟุตบอลอาชีพไทยทุกระดับชั้นนะฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งอย่างเร็วในวันที่ 18 เมษายนนี้ทำให้แต่ละสโมสรได้พักประมาณ 6 สัปดาห์หลังจากที่เปิดการแข่งขันไปทั้งหมด 4 นัด โดยล่าสุดบิ๊กจีจิรศักดิ์โจมทองผู้อำนวยการฝ่ายการประชาสัมพันธ์และการตลาดของฉลามชลชลบุรี FC ที่อยู่อันดับที่ 9 มี 6 แต้มกล่าวมาว่าเมื่อมีการเลื่อนการแข่งขันทำให้ชลบุรีได้รับผลกระทบพอสมควรเพราะปีนี้เตรียมค่อนข้างจะเร็วกว่าทุกครั้งนักเตะค่อนข้างจะพร้อมแต่พอทุกอย่างหยุดหมดทำให้ขาดความต่อเนื่องนั่นเอง แน่นอนเมื่อซ้อมมาแล้วไม่ได้ลงแข่งขันทำให้ผู้เล่นขาดความกระตือรือร้นแต่สิ่งนี้โทษใครไม่ได้เพราะเป็นเรื่องจำเป็นจากนี้จะปล่อยนักเตะพักช่วงระยะเวลาสั้นๆนะฮะจากนั้นจะเรียกทุกคนกลับมาเข้าแคมป์กันอีกครั้งวางเกมอุ่นเครื่องไว้2นัดเป็นอย่างน้อยแต่ที่แน่ๆคือนัดแรกอุ่นเครื่องกับอุทัยธานี FC ทีมไทยลีก 2 ในวันที่ 13 มีนาคมนี้ที่ชลบุรีสเตเดียมนอกจากนี้บิ๊กจียังยอมรับด้วยว่า4นัดที่ผ่านมาซึ่งเก็บได้ทั้งหมด 6 แต้มถือว่ายังไม่เป็นไปตามที่บอร์ดบริหารต้องการนักแม้ว่าชลบุรีไม่ได้คาดหวังถึงการลุ้นแชมป์แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะอยู่ในอันดับที่ 9 ในตอนนี้เช่นกันที่ผ่านมาเล่นในบ้านทำได้ดีมากๆมีความกระหายอยากที่จะเอาชนะทุกคนช่วยกันวิ่งไล่บอลต่างจากเกมเยือนที่แพ้ทั้ง2นัดก็คือแพ้นัดที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็แพ้นัดที่เมืองทองโดยเชื่อกันว่าโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือใหญ่เห็นปัญหาตรงนี้แล้วน่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นก่อนที่ฟุตบอลลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้นะผมก็มีจุดบกพร่องให้แก้ไขกันพอดีนะฮะ ถือว่าเป็นการหยุดแก้ไขไปในตัวกันแล้วกันครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ บรอดระยองปัดข่าวยังไม่ได้คุยกับบอสจีคุมทัพ โดยหลังจากที่มีข่าวมาว่าระยอง FC กำลังทำการเจรจาทาบทามโจเซ่ อาเวส บอสจีกุนซือชาวบราซิลให้มาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่เนื่องจากชูศักดิ์ศรีภูมิโค้ชคนเก่าได้ขอลาออกไปแต่ล่าสุดระยอง FC นะครับได้ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวแล้วพร้อมบอกว่าไม่มีการพูดคุยกับทางโจเซ่ อาเวส บอสจีเลยถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด โดยล่าสุดฝ่ายบริหารของระยอง FC ได้เปิดเผยมาว่าทางสโมสรไม่ได้มีการพูดคุยกับทางโจเซ่ อาเวส บอสจีถึงเรื่องการให้มาคุมทีมแต่อย่างใดและตัวของบอสจีเองก็ไม่ได้เป็นคนแคนดิเดตนะฮะในการเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมอีกด้วยส่วนเรื่องการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่นั้นตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาและคาดว่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้ สำหรับตัวเต็งจะเข้ามาคุมระยอง FC นั้นน่าจะเป็นมาซายุกิ มิอุระโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เคยคุมขอนแก่น FC มารับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลซึ่งเคยนะฮะเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ฝึกสอนคอนซาโดเลซัปโปโรนอกจากนี้ยังเคยทำงานในไทยกับขอนแก่น FC ในปี 2016 และก็อยุธยายูไนเต็ดในปี 2017 และกลับมาคุมขอนแก่น FC อีกครั้งในปี 2019 ครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้นะฮะก็บอกระยองก็ปัดข่าวว่าไม่ได้คุยกับบอสจีเลยนะจ๊ะก็ไม่แน่นะผมอยู่ดีๆวันดีคืนดีบอสจีอาจจะมานั่งเป็นกุนซือของระยอง FC ก็เป็นได้ครับ และนี่นะฮะก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 11 มีนาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ